คุณหมอคุณหมอคะคุณหมอคุณหมอเห็นข่าวที่เขาทำถุงใต้ตาแล้วมันเนื้อตายอักเสบไหมคะ
เห็นแล้ว
เป็นไงบ้างอ่ะคุณหมอทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
เออมันน่ากลัวมากเลยอ่ะเห็นแล้ว
แล้วสาเหตุเกิดจากอะไรคุณหมอนี้
พวกเนี้ยต้องบอกเลยว่ามันมีได้หลายสาเหตุมากเลยเวลาเราผ่าตัดรอบๆดวงตาในคนไข้หนึ่งคนอ่ะ
ครับ
มันเกิดภาวะแทรกซ้อนหรือ complication อ่ะได้ตั้งแต่ตอนแบบก่อนผ่าสาเหตุจากตอนเทคนิคการผ่าหรือการดูแลตัวเองหลังผ่าได้หมดเลย
แล้วก่อนทำต้องทำยังไงคุณหมอ
ก่อนผ่าตัดอะไรก็ตามเนาะก็คือเน้นเป็นรอบดวงตาเป็นหลักนะแต่พูดรวมๆถึงผ่าตัดอย่างอื่นด้วยก็ได้ก็คือหนึ่งเลยคนไข้เนี่ยต้องเตรียมตัวให้ดีว่าวิตามินอาหารเสริมหลายๆอย่างเนี่ยหมอส่วนใหญ่หมอจะให้งดเลย2สัปดาห์ก่อนผ่าตัดเพราะว่าวิตามินบางอย่างอ่ะมันทำให้เลือดออกเยอะทำให้ช้ำง่ายหรือคนไข้บางคนอ่ะถ้ามีโรคประจำตัวนะอย่างเช่นแบบเป็นความดันหรือว่ากินยาละลายลิ่มเลือดอยู่อย่างเงี้ยเราก็ต้องคุมโรคประจำตัวให้ดียาละลายลิ่มเลือดยาต้านเกล็ดเลือดเนี่ยก็ต้องงดก่อนผ่าตัด7วันเนี่ยเพื่อลดเรื่องภาวะแทรกซ้อนเรื่องเลือดออก
อืม
การผ่าตัดศัลยกรรมรอบดวงตาไม่ว่าจะตาบนหรือตาล่างเนี่ยมันเป็นหัตถการที่แบบมีความเสี่ยงเนาะเพราะว่าตาก็เป็นอวัยวะที่สำคัญมากเพราะว่า
อืม ครับ
นอกจากเรื่องความสวยงามแล้วมันยังมีเรื่องฟังก์ชันการทำงานเพราะฉะนั้นนอกจากความสวยความปลอดภัยต้องมาเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยถ้าเราเลือกหมอที่แบบไม่ใช่หมอเฉพาะทางหรือว่าคุณหมอที่เขาไม่มีประสบการณ์ในการผ่าตัดอ่ะมันก็เสี่ยงมากเลยที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนภาวะแทรกซ้อนอ่ะมันอันตรายมากคือบางคนถึงขนาดสามารถแบบตาบอดได้เลยจากการที่มีเลือดออกจากใต้ตานี่
อืม โอ้โหแบบนี้ก็น่ากลัวมากสิคุณหมอ
น่ากลัวมากหลังผ่าต้องดูแลตัวเองตามคำแนะนำของแพทย์แล้วก็ทางคลินิกอะไรอย่างนี้อย่างเช่นแบบพวกอาหารการกินหรือการประคบอะไรต่างๆนอกจากนี้เนี่ยถ้าให้ดีเนี่ยต้องเลือกคลินิกที่มี after care ดีๆด้วยมีการดูแลหลังผ่าตัดมีการมอนิเตอร์มีการแบบสอบถามอาการของคนไข้รายวันโดยเฉพาะช่วง 2-3 วันแรกหลังผ่าอันนี้สำคัญที่สุดเลยเพราะว่าถ้าสมมติว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นอย่างเช่นในเคสนี้เนี่ยมีปัญหาเลือดออกช้ำเยอะบวมติดเชื้ออะไรอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเราเจอปัญหาแต่เนิ่นๆนะมันจะได้แก้ไขได้ทันเวลา
อืม แล้วคนไข้ร้องไห้ฟูมฟายขนาดนั้นนะยิ่งอันตรายใช่ไหมคุณหมอ
โอ้ใช่แล้วก็น่าสงสารเขามากเลยอ่ะ
เนาะแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าคนที่เขาจะมาทำตาสองชั้นเนี่ยหรือว่าทำตาล่างเนี่ยมันก็เขาก็กลัวสิคุณหมอทำไงทีเนี้ย
ก็อย่างที่บอกต้องเลือกคลินิกที่น่าเชื่อถือไว้ใจได้เป็นแพทย์เฉพาะทางมีประสบการณ์แล้วก็มี after care ที่ดีเช่นคลินิกเรา <laughs> คือการผ่าตัดอ่ะมันก็เหมือนการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงแต่เราจะทำให้ความเสี่ยงอ่ะมันเกิดน้อยที่สุดได้ยังไงก็คือเนี่ยแหละต้องทำโดยผู้เชี่ยวชาญ
ปังที่สุด ที่สุดขอบคุณนะคะคุณหมอหายกลัวแล้วบ๊ายบายนะคะทุกคน
ค่ะไม่ต้องตกใจนะ